เบนซ์อเลิร์ตออกมาชี้แจงสถานะกับต่ายชุติมาหลังโดนโยงปมรักใหม่พร้อมบอกชัดเจน อนาคตมีสิทธิ์มีโอกาสลุ้นไหม หลังจากที่ชาวเน็ตต่างจับตาอย่างหนัก เมื่อต่ายชุติมาได้ออกมาโพสต์ภาพในไอจีส่วนตัว กับชายหนุ่มปริศนาที่นั่งข้างกาย ในทริปทะเลหัวหินทำให้แฟนๆต่างฮือฮาเมื่อสังเกตดีๆด้านต่าย ชุติมาได้ถ่ายภาพเดี่ยวแต่แอบมีติดชายเสื้อสีขาวของหนุ่มคนหนึ่ง อีกทั้งภาพต่อมาเธอก็ยังถ่ายภาพตัวเองพิงหลังหนุ่มคนดังกล่าวอีกด้วย จนชาวเน็ตหลายคนต่างสงสัยหนักว่าชายหนุ่มคนนั้นเป็นใครกันแน่ ซึ่งหลายคนต่างแห่โยงไปที่หนุ่มรุ่นน้อง อย่างเบนซ์อรรถนินหรือเบนซ์อเลิร์ตนั่นเอง เบนซ์อเลิร์ตเคลียร์สถานะต่ายชุติมาล่าสุดทางด้านเบนซ์อเลิร์ตได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมเคลียร์สถานะกับนักแสดงรุ่นพี่อย่างต่ายชุติมา โดยเจ้าตัวได้เผยชัดเจนว่าจริงๆ ก็เป็นแค่รุ่นพี่ที่สนิทกันที่ต่ายเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกัน รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่ามาสนิทกันได้ยังไง พี่ต่ายเป็นเพื่อนของเพื่อนผมอีกทีหนึ่งที่อยู่กลุ่มก้อนเดียวกัน เคยมีโอกาสได้ไปแฮงเอาท์กันเลยสนิทกัน แต่ไม่ได้สนิทเป็นพิเศษ ตกใจไหมที่มีการเปิดวาร์ปเราว่าอาจจะเป็นรักใหม่ของพี่ต่าย เบนซ์อเลิร์ตก็นิดหนึ่งแต่ความจริงเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าคืออะไร พี่ต่ายก็ส่งมาให้ดูเหมือนกันว่าเป็นข่าวถูกโยงนะเราก็แค่ตกใจว่าเอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไงคงอาจจะด้วยความไปจอยทริปกันมั้ง ถ่ายรูปใน location เดียวกัน ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ถ้าคุณจะจับโยง กังวลไหมหลังจากนี้ถ้าไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วจะถูกโฟกัสมากขึ้นไปอีก เบนซ์อเลิร์ตผมว่าถ้าจะถูกโฟกัสมาก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เขาก็อยู่ในกระแส ผมก็รู้สึกว่าเวลเจอกันตามที่สาธารณะยังไงคุณก็จับจ้องอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นแค่เพื่อนสนิทที่อยู่ด้วยกัน ถามว่าต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหม ทำตัวปกติเลยครับ เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน พี่ต่ายเป็นพี่ที่น่ารักพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง พี่เขาก็จะให้คำแนะนำกับเราในเรื่องของการทำธุรกิจ ในฐานะที่พี่เขาผ่านการแสดงมาก่อน เราก็จะมีการถามไถ่บ้าง ตอนนี้ยังอยู่ในสถานะของรุ่นพี่รุ่นน้อง แต่อนาคตพอจะมีโอกาสลุ้นไหม เบนซ์เลิศโอกาสลุ้นเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแสดงว่าลุ้นได้ ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงยิ้มแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่สนิทอยู่ในแก๊งเดียวกัน หลังจากมีข่าวก็มีได้คุยบ้างบางครั้งตามปกติถ้าเรามีเวลาว่างก็ไปเจอกันกับกลุ่มเพื่อนๆของเขาและเพื่อนๆของเราข่าวไม่ได้มีผลกระทบที่จะทำให้เราต้องเว้นระยะห่างของเราทั้งสองคน